นี่ขาลายไงสามสามจุ่มนี่
อุ้ยงามแท้เธอเธอต้องมาถ่ายทางนี้จังมันสิเห็นคูเขา
จุ่มนี่สาม ฮะ นะ
อือ
ดอกไงน้ำดอกจุ่มน้ำครั่บพี่น้องเดี๋ยว
นี เขาพามี
อีพี่น้องงาม <laughs> เก็บเลยครับ
<laughs> โอ้ มาแล้วพี่น้องแม่นจ้ะ
ดอกสวยแห้งเนาะ อุ้ยนี่นะ งามงามครับ จุ่มเดียวนะ
ของเท่
ดอกสวยๆอู
อุ้ยบักไงเล้ย อุ้ยผู้ใดก็จะพาเดี๋ยวไปเก็บหมองกระตาก่อนเนาะ
ขาใหญ่ อย่างสี่
หาพุ่น
มีอีกเด้อพี่น้องบ่แม่นว่า
มันสอนกัน แม่นจ้ะอุ้ย
โอ้ย ดงเลยมองนี่
นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนค่ะเมื่อนี้กับพาพี่น้องขอโขขอปลานะคะมารอสำรวจปลา บ้านคะนาค่ะตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะค่ะก่อนเฮาสิขอโขขอปลานะคะพี่น้องมีสิ่งดีๆเคล็ดลับความงามมานำเสนอค่ะ จุฬาเซรั่มนะคะ ลดกระลดฝ้าไร้สิวไร้ริ้วรอยเนาะพี่น้อง หน้าใสเต่งตึง นี่ คือสาวกนิกานี่แหละค่ะ จุฬาเซรั่มเด้อพี่น้อง สวยใสไร้สิวผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กก็ใช้ดีนะคะ อย่าลืมถ้าผู้ใดสนใจกะเบอร์โทรด้านหน้าเลยเด้อจ้ะ จุฬาเซรั่ม คุณค่าที่คุณคู่ควร ตกเหล็กแหกมันของเราค่ะ
อุ้ย
โอ้ย
เสียไปแล้ว
เฮ็ด <laughs> ดอกเหล็กแหก
ดอกแรกมากกับเน่าเลย เอ้า ไปหลุนไปชมกันครับว่า เขามาสิมานเฮ็ดหยังแหน่ครับ ได้ตาเป่า นึกสิได้เฮ็ดเมื่อเฮือนครับ เอา
ข้าวหอมจ้ะ
ข้าวหอมดอกแรก
แหกมัน งาม ก็ได้มา
อุ้ยขอดงหน่อย
งามจ้ะ
สิของเป็นหมู่บ่เนาะ
งามเนาะ
แม่น
กำลังบาน มาขอเห็ดผงดำสิได้
มาดอกเดียว เดี๋ยวหาหมองได้กับบ่ฟอพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
สิได้แกล้งบ่มื้อนี้
เอาก็ดอกงามแต่ละ
แม่น
เนาะ
พอฮิกพอฮิกก็เลี้ยวยากแน่พี่น้องเอ้ย
จ้ะ
มันเหลื่อม
เห็ดผึ้งดำโอ้กำลังงามเลย นี่ ขึ้นไหมค่ะพี่น้อง
มื้อนี้ก็เริ่มเป็นจี้เลย
จุบุอยู่
เมียน
<laughs> เนาะเอาก็
เงาหนึ่ง
อุ้ย สิพออีกบ่นี่ งามแท้ เอาคนไปมาพอเฮ็ด
เอ้า เห็ดปวกสายน้ำมาแกงมาแต่ทางใดบัดนี้
หน่อย
จักดอกสองสามสี่
สี่ มาหาหัวผุนแล้วล่ะนะ
เอ้า นะ
นี่เดี๋ยวตัวกำลังจูง
เอ้าพี่น้อง
นี่ ดอกหน่อยดิเนาะ
นี่
โอ้ยโอ้ย สี่ดอก
อีมาแกงซ้ำ
หาดอกไหมล่ะ โอ้ย กำลังงามเด้อล่ะเนาะบ้านได้เฒ่าอยู่
เมียนกำลังขึ้น
นี่
สิแกงอยู่ทางใดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหา
ก็ยังวะ โอ้ย
<laughs>
แต่จ้ะ
เฮ้ย ขอทุ่งหน่อย
ก็ต้องหน่อย อืม ตรงแนมดีๆเด้พี่น้อง
ดำกับดำ
โอ้ยของแสบของหวานเลยนี่
ดำดอกงามครับ
อันนี้บ้านพื้นที่เพิ่นเอิ้นเฮ็ดผึ้งแตร่
แมน มีหลายซื้อครับพี่น้อง
นี่จ้ะ
อุ้ยอวบครับ
ดอกงามตัวละ อ้าว
ขาลายเลือดครับอุ้้ย
อุ ย
จูบสวยๆครับ
สวยงามมาก พ่อพี่
เฮ้ย
พี่เพิ่นเป็นหมูเห็น
ไป นะ
เออเขาคิดว่า
ไปเคลียร์ลมเมดพี่น้อง
นี่นี่อยู่ข้างต้นไม้
เฮ้ย
มันมันแนมยากเลยนี่
ไหน โอ้นี่เด้นี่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 
กันนั่นละต้นนั้นละข่อยเห็นแล้ว
นี่
แต่ว่าต้นนี้นี่มันแนมยากอุ้ย
อุ้ยตะมุตะมิ
ถ้าเบิ่งเด้อกำลังตะมูตะมีเอ็นสีนี่
คุณครับในแอบ
แต่มันเคยออกเป็นหมูไผแอบได้นี่บ่
นั่นละ เออดอกนั่นละ
นี่แหละข่อยเขีย
โอ้
เจ้าก็ว่าเป็นตาเขียบ่ล่ะ อืมดำคือวืออยู่
เดี๋ยวอยากตากับบ่สัมผัสครับพี่น้อง
แม่นมันบ่ได้เก็บเห็ดผึ่งด้น
ยัง อันนี้อยู่
เดี๋ยวยากเดี๋ยวยาก
ดำกระดำโพดพี่น้อง
ออกมาตึงไปบนมา
มึงครับพี่น้อง
ของกลมซองค่ะขนาด
สายตาบดีนี่เซ็ตเลย
เอ้ยสวยงามมากนี่ นี่พี่สิแมนกลมดุ
ผมดู มามามา นี่ขาลายไงสามสามจุ่มนี่
ป๊าด อุ้ยงามแท้เธอเธอต้องมาถ่ายทางนี้จังมันสิเห็นคูเขา
จุ่มนี่สาม ฮะ นะ
อือ
ดอกไงน้ำดอกจุ่มน้ำครับพี่น้องเดี๋ยว
นี่ เขาพามี
อีพี่น้องงาม <laughs> เก็บเลยครับ
<laughs> โอ้ มาแล้วพี่น้องแม่นจ้ะ
ดอกสวยแห้งเนาะ อุ้ยนี่นะ
สิ่งที่เราตามหา
ตามหาตามหาครับพี่น้อง
อ่าพี่น้อง
งามงามครับ จุ่มเดียวเด้อพี่น้องนี่หมูนี่ ได้หมูหนึงครับมันมัน อยู่หลีเนาะ
ดอกงาม
หาใหญ่ๆครับ
อืม
ยางบางยางใกล้ครับพี่น้องได้มาพอหมูเดียว <laughs> มือนี้ หมูเดียวจริงๆเห็ดผึ่งขาลายครับ ลองมาสัมผัสเบิ่งครับพี่น้อง บ่ได้มาด้นเนาะ ตั้งแต่ วานเขาแล้วพี่น้อง ก็อยู่แต่ป่าแถวบ้าน หากบหาเกียด เนี่ย ก็อยู่หาปูหาปลาครับ ยามปลาขอนปลาลงหลุม ถือว่ามื้อนี้เขามาสัมผัสอีกเทื่อครับพี่น้อง สิได้แกล้งสิได้เต็มตาบ่ เฮ็ดก็หายากครับพี่น้องเฮ็ด ห่างๆย่างพอกับพอครับ
ตัวนี้คือสิเป็นเห็ดผึ้งหวาวะ
เมียน
คือขม
ขมมุ
<laughs> ขมก็พอมึงละดอก จุ่ม
ขาลาย
แม่นงาม
เตะนี่มางามแท้ ไปสองลูก
ขาลายเลือด อู้สองตัวนี้
สองว่ะ
นี่ งามค่ะ
เอา สวยเลยครับ
จูกำลังขึ้นเนี่ย
เว้ยนี่เด้สองคนว่ะเขาก็เลี้ยวหาดอกสองจุด ตายอะเก้ยเอาได้บ่นี่ สองคนเด้อ
โอ้ย
ได้บ่
เยอะได้
สองดอก
ปูอยู่ใส่บ่เห็น อุ้ยขาเนี่ยพี่น้อง เนาะ
เนี่ย
สุดยอดเลย ถ้าเป็นหมู
เตะอีหลีครับ <laughs> เสียบครับ
เสียบค่ะ
พี่น้องว่าเฮ็ดหยังครับ คือเฮ็ดปวกแต่ว่าขาลายๆเมืองไต่ดอกครับพี่น้องสิเป็นจะได ข้างนอกเป็นเป็นเป็น คือจังเฮ็ดผึ่งครับนี่ กินได้ปะเนาะ
โอ้ย
ดอกใหญ่ๆครับ
เอ้ยถ้าบ่แนมดีๆ
เมียนสองครับ
เจ้าจังแนมหยากกะแท้ แนมหยากบ่เฮ็ดปวกเด้อ
เนียมหยากหาหยากครับพี่น้อง
เนาะเฮาบ่แม่นสิง
บ่แม่นเสียนวะ
โอ้ยนั่น
มานี่กำลัง
จุ่มหน่อย ก็งามอยู่เด้อล่ะเนาะ โอ้
มื้อนี้มาหอดปลากับอันนี้แน่ล่ะ สี่โมงครับพี่น้อง คือเก่าสายคือเก่า มัวแต่ไปยับปลาหลุมอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกไหมเนาะ
นี่ พอเรื่อยๆค่ะ ขาลายเลือดเน้น
หยังขาลาย ขาลายเลือดคือเก่าครับพี่น้องมันหมันครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ
มันห่างๆกับหมันครับ
โอ้พอเรื่อยอยู่เด้อหมูใหญ่อยู่เด้อ หั่น
อืม
ว่าสิพาไปหมู
หมูสองครับมื้อนี้
ข้าจะเสียม
เสียมามาหยัง
อุ้ยว่าสิมางานที่ปลูกได้งานเด้อเด้
ไปครับพูน ดอกนึงครับพี่น้อง ไป ตุ่มงามๆใหญ่ๆเลยครับนี่ ดอกนี่
อือ
สุดๆอือไต่ทองก็งาม
อืม โอ้ยปาดพิษหมอง ของเท่
ดอกสวยๆอยู
อุ้ยบักใหญ่เลย
่
อุ้ยผู้ใดก็จะเผาเด้อ
ขาใหญ่กว่าโปมือ
นี่โอ้งาม
หลุ่นกันไล่เลือดถือกำ
ตัวงามแห้งนั่นเห็นบอกบอ้กแล้วว่าขาลายจ้า
อู ยขาไล่เลือด
ดอกดำมาก
ดำครับ ครับบานละ
แม่นจ้ะ
คนละสีกับบางหนึ่งนะครับ
อยู่ไกลๆกันเนาะ
เงี้ย
คือของแท้
แต่ครับแต่
หวานกรอบอร่อยนะจ๊ะ รุ่นนี้ คมติ
ผม
มื้อนี้พอบ่หลายเนาะ
สอง
ใส่
<laughs> บอกพอสองดอกมือนี้
ใส่อีก นะ เอาแต่ว่าพอสองอยู่นี่ แต่ว่า ว้ายเขากำหรือว่าช็อกโกแลต ดอก ขาลายเลือดค่ะ มื้อนี้เฮาผัดผอแต่ขาลายเลือดเนาะ
นี่หมานครับหมานขาลายเลือดครับมือนี้
อืม
เฮ็ดขมดงพออยู่สองดอก
แต่ว่าเฮ็ดของเขากำกับพ่อแน่อยู่
แมน พอห่างๆ
แต่ขาลายเลือดนี่สิพอเป็นหมู่อยู่เนาะ
แมน พอได้แกล้งพอได้ อันนี้อยู่ครับพี่น้องมือนี้ถือว่ามาป่าวันนี้ มาขนาอีกเทือกะหมานอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าประสบความสำเร็จ
ได้เก็บเห็ด
เมียนโอ้ยยานี่เด้มันเปื่อยเหมือด
โอ้ย
เนี่ย
จะเสียดายเนาะ
เน่าเหมือดเลย
แหม อ๋องามจ้ะ
ขาลายสวัสดีครับพี่น้อง
ขาลายอุ้ย
ปาจิมานบินมากขึ้นนกเจ้าเจ้า
นั่น
พี่พี่พี่ดอกไงโอ้
โอ้ ไปไปไปแม่สิป้ากัน
โอ้ย เออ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 
เปิด
นี่
<laughs> นี่ คือ
ขาลายเลือดครับพี่น้องอุ้ย งามหลายงามหลาย
มา
เอาพอคือกัน
ขาลาย
เอาตัดดอกนี้ก่อน
โอ้ยดอกนี้ก็งามเนาะ
งามแล้ว
มันต้องซองดีๆค่ะอาจารย์บ่เห็น เพราะว่าดอกเพิ่นดำเนาะ
นี่
เนาะ
มาพอเป็นมูเลยครับบัดนี้
เป็นโมจ้ะ
นี่ครับ
ต้นนี้เขาว่า บ่ขมหวาน
เมียนชิมดูแล้ว
นี่จ้ะ
ขันมือไปถือไต่ท้องเพิ่นเพิ่นสิออกคือข้ามข้าม <laughs> คือเห็ดผึ่งข้ามครับ
ไหนล่ะ
สิออกซ้ำๆเนาะ
อุ้ยเต็มเลย
อุ้ยเต็มเลยพี่พี่พี่จุ่มจุ่ม นี่นี่ เหยียบด้วยนะ
นี่ว่าจุ
เอาดอกนั้นก่อนก็ได้ หลายโพดครับพี่น้อง อุ่นตัวหนาก็มีนี่มาดอกนี้ก่อน
บ้านเต็มเลยอ่ะ
หุ่นดอกหนึ่งครับ
อ๋อคักแล้วบัดนี้ ไว้หมาน
มันมันรอบสุดท้าย
ไปพุ่น โอ้เต็มไปหมดเลย
นะ
อือ
นั่นเหยียบด้วยข้างหลัง
เห็นแล้ว เดี๋ยวขอสิไปเอากระตาก่อน บ่ได้ไปเก็บหมองกระตาก่อนเนาะ มันบานค่ะพี่น้อง
บ้านก็มีหุ่นจุ่มข้างต้นไม้
พุ่นนั่นแหละเป็นหมดเลยไปไปไปเอาตัวนี้ก่อน
เออเดี๋ยวพี่
ไป
นี่นี่นี่
อืมยังไม่เห็น พอเป็นหมูเลย ไหน
นั่นนะ
เปิ่ง
เปิงดิน
มา
ไป อืมข้างในก็งาม
ปูนเต็มอยู่เป็ดเป็นตับ
อือ
เห็นบ่นั่น
อลังการเลยบัดนี้พี่น้องเป็นจี้จี้เลย
อืม ว้ายหมูเดียวเต็มตาเถอะ
เมียน หมูเดียวเต็มตาเลยครับ
เอ้ยผึ้งแดงหลังแสบหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไหม งามใหม่กับไรครับพี่น้องเห็นแน่ปะแน่เด้อ
เห็นบ่ ใช่คู่
นั่นแหละ
เห็นยัง
เห็นพ่อลิบลี <laughs> มา
อุ้ย หมุดหูได้นี่
หมูเดียวอีหลีครับเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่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 
หาทางเขากัน
สามเห็นบ่
อุ้ย
เห็นยัง
เอาเห็นแล้ว
เก็บก่อน ป๊าด หลายแห้ง โอ้โห
ซิมเมืองเหลียวเด้บ่ขม
แม่นจ้ะ
เนียน
เนื้อแกงเสียบ
อุ้ย
ยังว่าเป็นตับ
โอ้ อือ
เบิ่งเลียงซีอ่ะ
อือ
เห็นบ่กล่อง อ่ะ
เออนะ
โอ้ยงาม
เห็นอยู่ อย่างสี่
หาพุ่น
มีอีกได้พี่น้องบ่แม่นว่า
มันสอนกัน แม่นจ้ะอุ้ย
โอ้ย ดงเลยมองนี่
นี่ อืม นี่
เนี่ย
อยู่ไกลเด้อยิบปิดมอง
นี่ครับ หมูใหญ่แห้งครับ
แม่นจ้ะ
หมูเดียวเต็มตาอายะ
กำลังเอิ่นหมูมาเก็บ
แมนเอื่นหมูมาอยู่
นำ หมูมาขอหมูน้ำปลา
แมน
เอาเจ้าคือบัวถ่ายลงต่ำ
ฮะหมูมีหมองลง อ้าวมึงมุมกว้างน้ำพุ่นดอกนึง
ไหน
พุ่น
นี่ดิ
เออ จอแต่ดอกเฮ็ดกะ เอาวิวน้ำครับพี่น้องบางเถื่อพี่ พี่
โอ้ย นี่ดอกเห็ดหลายกับวินตา
หลายจนวิน
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้อ
มา
ขากระเป๋า
เลี่ยงเลยครับคุณ
ตัวนี้เพิ่นกระเทา
เห็นพี่นี่จุ้มจุ้ม เปิดเปิดเปิด
บ่ทัน
อุ้ย พี่น้องเป็นโทรมาจะคอยเด้อครับเก็บเห็ดก่อน
โอเคจ้ะ
อุ้ยเอาตัวใดก่อน
เอาไก่ก่อนเนาะ
เอา
คอยคิด
ปูนดอกหนึ่ง
เนี่ย โอ้ย
พี่ พี่
แม่
จุ่มอีก นี่
นัก เน้นเน้น
เอเล่
นี่
ไอ้
จุ่ม อู้อุ้ยจุ่มยังหลายอยู่เด้อนี่
เมียน
มันไปที่แนมบ่เห็นมันก็สิใหญ่อยู่หรอกค่ะ
ท่านได้หาดีเนาะ เมียน
อืม
รอบ มิดในนี่
โอ
สอ้บอลังการครับพี่น้อง
ย
ของแท้ แท้วะ
แดงจึงครึ่ง
พี่น้องเพิ่นขึ้นมาแล้วเด้อบัด
แม่นจ้ะ เอิ้นมาภาษีหมดซะละ
มาสาเมิดได้นี่เมิดจ่อย
ค่ะ
โอ้เฮ็ดขีดผึ้งแดง
แม่น
เมียน
อืมอู้มันเลยหมูใหญ่เลยเนี่ย
จ้ะ นี่
ผึ่ง
โอ้ยผึ่งช็อกโกแลต
ผึ่งผึ่ง
ผึ่งผึ่ง
ก็บ่ถือว่าออก หมู่ใหญ่เนาะครับ
แม่นจ้ะแต่ว่ากระเพาะไปเรื่อยๆ
บางหมองก็
คือเฮามาสาน้ำเนี่ยกับบ่จักแล้วเนาะ
สองดอกสามดอกบางหมองก็ดอกหนึ่งครับพี่น้อง
จ้ะนี่เฮ็ดผึ่งเขากำงามอยู่เลย
งามๆเลย เห็ดแดงข้ามครับ
ไหนไหนไหน
นั่นดิจูมหนึ่ง รสชาติเป็นจังไดเป็นวะ
ออกขมหน่อยหนึ่งมั้ง
แมนหน่อยหนึ่งครับนิดเดียว
ต้นออกก็ เอาเดียวบ่นี่
แนวเดียว
แนวแดงๆผู้บนกินเพิ่นกินอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
แมน
เอ้าตัวนี้ขาขาวเด้อล่ะ
ฮะ
โอ้มันใหญ่มันใหญ่กว่า
แมน มันน้อยตัวนี้
ตัวมันใหญ่กว่า
แมน
ขาใหญ่ แต่อันเดียวกันล่ะพี่ พอพอเป็นหมูเห็ดแนวนี่หมูใหญ่สำ
อีพอใหญ่กว่าฟ้ามือ
ดอกอีพะเลิงเคืองคาง
อีบอุ้ยมืดมืด
นี่
ก่อนกลับครับพี่น้อง
แสงแดดเนาะ
มึงแมน
โอ้งามคักเลย
ดอกใหญ่ๆมีหลายดอกนะจ๊ะ
บ่ส่งเขาไก่ก็เลยสิบ่หูเห็นเห็ด
มื้อนี้เป็นเสาร์อาทิตย์อะไรนะลืมบอกพี่น้องไปเลย
โอ้ย สิบ
วันที่ยี่สิบบ่
เก้า สิบเก้า
โอ้ยว่าแต่สิบ่หมานครับพี่น้องหมานบาทสุดท้าย
ว่าสิอวย
แมน
ว่าหิวเขาวก็เลยสิอวยลงไปไปพอเอาเห็ดผึ่งแดงไง
มึงครับ
แดงงูใหญ่ไหมล่ะ
แมนโอ้ยหมานเต็มตาอยู่ครับพี่น้อง
เห็ดขาลายเลือดเขาก็ได้หลายอยู่เด้อค่ะส่วนหลาย
แมน
เป็นขาลายเลือด
นี่ครับ อู้ ถือว่าหมานครับมือนี้ นึกว่าจะไม่หมาน
แม่นจ้ะ เขาดุ้งหน่อย ที่สองดอก
มาสิพาพี่น้องเมื่อเฮือนแล้วครับพี่น้องหมานซ้ำนี่ละพี่น้องหมานบ่เฮ้ยสุดๆ
แม่นจะได้จุ่มเพิ่นอยู่เนาะค่ะขาลายเลือด
แมนตาใหญ่ถือว่าสุดยอดเมืองเมืองตาครับคนเด้อพี่น้องจักหน่อยจักใหญ่
แม่น คนก็ใหญ่อยู่
แมนคนนี้ใหญ่อ่วมท่วม <laughs> กระตากระใหญ่ กระตาใหญ่กว่าคนครับ ไปครับพี่น้อง
มาเฮือนละค่ะ
เมืองครับหมานบ่หมานครับเมืองตาเด้อครับนี่
งาม เต็มตาใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง
แมน
พอดีไปพอเฮ็ดผึ่งแดงข้ามหน่อยเนาะค่ะ เต็มกระตาเลย แบบหมูใหญ่แห้งเนาะแต่ว่าเฮ็ดผึ่งขาลายเฮาก็ได้หลายอยู่ค่ะขาลายเลือดเนาะ ส่วนหลายแล้วก็สิเป็นเฮ็ดผึ่งเขากำเนาะค่ะกะป้าป้ายบ่ข่อย หลายปานใดถ้าสิมา คิดดีๆเด้อพี่น้อง
<laughs>
หายากแน่อยู่ค่ะหายากแน่หายากแน่จักหน่อยเลยแหละบ่จักหน่อยจักหลายอยู่ดอก
แมน เฮา คือว่ามากอะสากกว่าหมู่คือเก่าอีกครับพี่น้อง
แม่ค่ะมากกับมาสะแต่ว่าได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอ้สุดยอดละค่ะหมานสุดๆแต่ว่าเฮ็ดผึ่งขมได้สองดอกอีหลีค่ะบ่
แมน
ย่างจะได้กับบ่เห็นเฮ็ดเพิ่นออกเป็นโฮมค่ะคันพอโฮมเพิ่นก็ได้ค่ะบ่พอโฮมเพิ่นก็บ่ได้เนาะค่ะแต่ว่าขาลายเหลือนี่เฮาก็ได้ตุ้มๆก็มีเนาะแต่ว่าดอกดำแนมยากแฮงพี่น้อง
แมนครับ
กับบรรยากาศจังซี่ อ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจค่ะกดไลค์กดแชร์สาวกนิกากับบ่าวสุวิทย์เนาะค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมลาไปก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ